สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะนะครับ เรามองฟาร์มกันนะครับโอ้เจอดินเด็ด ไม่รู้ผมมามั่วเลยครับเมื่อกี้ รถดั้มก็จะสวนกันไม่ได้เลย <laughs> ผมมารถกระบะนะ นึกว่าเขาขุดอยู่ตรงนั้นครับลุง มองมานะ ไม่รู้ว่าเขาขุดตรงนี้ครับ สงสัยได้ย้ายบ่อนะฮะ อยู่กับ SK นะครับ200ครับ โกบีนะครับ อันนี้เสี่ยสุนขับนะ ผมก็มามั่วจริงๆครับเมื่อกี้ สวนกันก็ไม่ได้นะ รถดั้มก็สวนกันได้นะ เดี๋ยวรอรถดั้มมาก่อนครับ ไปเมื่อกี้เองครับโอ้วิ่งได้เร็วมากคันนี้ ผมก็มามั่วจริงๆครับเมื่อกี้ สุดจัดฮะ ไม่รู้ทางหลบทางอะไรแล้วครับรถดั้มก็รู้แล้วครับว่าที่หลบตรงไหนครับ ถนนเล็กนะฮะ มาประตูเข้าครับเมื่อกี้ โอ้เจอดินอย่างนี้ครับใสนิดดินในนุ่มดีนะ เดี๋ยวเราดูไมซี่จดขึ้นก่อนนะ ดินก็จะหนืดเลยฮะ น้ำหมอนะครับแถวนี้ แรงจัดคันนี้ ดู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  โอ้ดินเนาะ หนืดมากครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับในช่องไม่ดังตังไม่มีนะฮะ พี่ตามดั้มซิ่งครับ